สวัสดีครับ วันนี้เซลล์อาร์ตซูซูกิเควินมอเตอร์จังหวัดนครสวรรค์มาพร้อมกับหลังคา generation ที่สามอ่า generation นี้เป็นแบบรูปแบบใหม่นะครับ หลังคาเหลี่ยมเหมือนเดิมแต่เพิ่มเติมคือประตูหลัง แป๊บกล้องมากล้องมา มา มันดีมันดีขนาดไหน นี่ เหมือนประตูบ้านแต่ติดอยู่กับรถนะครับ แฟบเปิดมาเปิดปิดเปิดปิดไม่มีพังนะครับรับประกันบานพับ นะครับ หน้าต่าง หน้าต่างพร้อมมุ้งลวด นี่มันรถหรือบ้านรถครับแต่เราติดมุ้งลวด เพื่อความปลอดภัยของลูกค้าป้องกัน เป็นไข้เลือดออกนะครับ ป๊าบปิดได้นะครับกระจกกรองแสงนะครับกระจกกรองแสงสำหรับลูกค้าไปขายนอกสถานนอกสถานที่เนี่ยนอนในรถได้เลยนะเพราะมีพัดลมคันนี้ว้า โคตรแจ๋วโคตรแจ๋วเดี๋ยวล็อกก่อน โอเค เดี๋ยวจะเดินขึ้นให้ดูว่ามันง่ายขนาดไหน แฟบ แฟบ ว้า เซลล์อาร์ตสูงหนึ่งร้อยแปดสิบ หนักร้อยโลเอ๊ะต้องบอกน้ำหนักด้วยไหมอ่าหนักร้อยโลนี่สบายขึ้นมายืนนี่เหลือๆมีเซลล์อาร์ตอีกสิบคนยังขึ้นได้ นะ ปกติขึ้นรถเมล์รถอะไรเขาไม่ค่อยให้ขึ้นนะแต่นี่นี่ขึ้นมาโหโล่ง กว้างสบาย หลังคาสูงเหลือๆโอ้ยภายในนี่กุฝ้าด้านบนสวยงามสวยจัดเลยอันนี้ดูดีดูดีมากนะครับ ไฟไฟ แอล อี ดี สวยงามคงทนนะ แอล อี ดี สวิตช์อยู่อ่ะสวิตช์อยู่นี่นะอันนี้ปิดเป็นบางดวงได้โอ้โหข้อดีดีจริงๆปิดปั๊บปิดหมดอ่ะเปิดปั๊บปิดหมด อันนี้มีคัตเอาท์อ่าคัตเอาท์เต้ารับอีกสี่ตัว โอ้โหหนึ่งสองสามสี่อุ้ยนี่เป็นแบบสามขาด้วยนะ แบบสามขาด้วยนะไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็เสียบได้หมดนะ อ่า ช่องเก็บของกว้างนี่งานเขาดีขนาดไหนงานงานเราดีขนาดไหนนะครับบอกเลยโอ้โหนี่เหล็กนี่หนาอย่างหนาอย่างหนานะครับพื้นเงาวับเงาวับเหยียบนี่ไม่มียุบมีย้วยนะครับโอ้โห เรียกว่าหลังคา มาตรฐานเกรดดีอ่ะเดินลงหน่อย ใครสนใจนะแบบนี้แบบนี้นะประตูปุ๊บปั๊บมี มุ้งลวดนะครับ ทักหาเซลอาร์ตนะครับกับหลังคาแบบใหม่ล่าสุด เพิ่งวางตลาดวันนี้เลย <laughs> ใครสนใจนะสินค้าใหม่ตัวใหม่ล่าสุดนะครับเซลอาร์ตยินดีให้บริการ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง แปด สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ทักหาวันนี้สวัสดีครับ